บิ๊กเรียนเข้าใจว่าอึดอัดใจที่ตอบความจริง ด้วยความอยากรู้เลยตามหาคนสนิทตอนที่หนุ่มไปบวชเมื่อปี ห้าสิบ จึงได้เจอพี่เลี้ยงพี่หนุ่มเป็นคนนอกวงการในภาพจะเห็น พี่เลี้ยงท่านหนุ่มสมัยบวชเมื่อปี ห้าสิบ แล้วว่าหนุ่มบวชวัดไซม้าแต่ไม่ค่อยสงบและวุ่นวายท่านวอเลยชวนไปจำวัดด้วยไปแบบเงียบๆไม่บอกให้ใครรู้พอไปถึงกลับไม่เป็นอย่างที่คิดมีนักข่าวชาวบ้านแห่มาดูดารารู้ได้ไงทุกคนมาแบบเงียบๆอีกประเด็นตอนอยู่บนเขาพระหนุ่มอยากเดินลงมาบิณฑบาตโปรดญาติโยมท่านวอนั่งรถลงมาจากเขาแล้วก็เรียกให้หนุ่มขึ้นหนุ่มปฏิเสธไม่ได้พอถึงข้างล่างเห็นนักข่าวชาวบ้านดักรอท่านบอกให้จอดรถแล้วก็บอกว่าถ้านักข่าวถามบอกว่าเราเดินลงจากเขานะหนุ่มอึดอัดใจมากโทรหาพี่จิ๋มมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชก็ไม่อยากจำวัดที่นี่แล้วมันวุ่นวายไม่สงบและอยากให้โกหกชาวบ้านนักข่าวอีกพี่มารับผมกลับเลยพี่จิ๋มส่งรถตู้มารับทันทีก่อนไปสึกที่วัดไม้เรื่องราวก็เป็นเช่นนี้แหละใช่ไหมท่านวอหนุ่มกรรชัยปกป้องท่านวอมาตลอดเบี่ยงเบนตอนที่จีวรบินหนีออกจากวัดท่านเพราะกลัวตุ๊กแกท่านท่านหนุ่มกรรชัยเป็นศาลเตี้ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องท่านจะไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ดิไอคอนฉ่ำจนผู้ฟู่ดอกเจ้าคะศีลห้าข้อยังรักษาไม่ได้กิเลสเกาะกินใจอาฆาตพยาบาทผ้าเหลืองก็แค่คอสเพลย์